ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะเห็นข่าวเรื่องของ White Clot ที่พบเจอในคนเสียชีวิตที่ได้รับวัคซีนโควิด mRNA เนาะ ซึ่งตอนนี้ข่าวนี้ก็กำลัง เอ่อเป็นที่แชร์กันอย่างมากสนั่นในโลกออนไลน์นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันว่า จริงๆแล้วเคสนี้เนี่ยนะครับมีการอธิบายไปจบตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทุกอย่างให้จบภายในคลิปนี้เลยอ่ะอย่างแรกเลยคือเจ้าของโพสต์โพสต์นี้เนี่ยเขาได้แชร์เกี่ยวกับ เนื้อหา ว่า ตรวจพบ white clot ในคนที่เสียชีวิตจากการได้รับวัคซีนโควิด mRNA เนาะว่ามีการเจอ สิ่งที่คล้ายๆหนวดปลาหมึกหรือลิ่มขาวๆนะครับ โดยเขาเนี่ยได้ทำการแนบลิงก์ YouTube มา ซึ่งไอ้ลิงก์ YouTube ที่เขาแนบมาเนี่ยนะเป็นลิงก์ที่ เกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของคนต่างชาติเนาะกับคนชันสูตรศพนะครับ โดยเขาเนี่ยสัมภาษณ์กันประมาณว่า เอ้ยคุณ คุณได้ชันสูตรศพแล้วพบไอ้ลิ่มพวกขาวๆพวกนี้เนี่ย แล้ว ไอ้ลิ่มขาวๆพวกนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาอะทำงานมา ไม่รู้ไม่รู้กี่ปีแล้วเนาะก็ ไม่เจอนะครับ ไม่เคยเจอมาก่อนเลยเป็นเคสที่เขาเพิ่งเพิ่งเคยเจอ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ก็มีการ แชร์ในเรื่องของโพสต์นี้ออกไปนะครับ ถึง หกพันหนึ่งร้อย ครั้งเลย แล้วเนื่องด้วยว่ามันเป็นคลิปวิดีโอเนาะพอมันเป็นคลิปมีรูปภาพมีอะไรเงี้ยคนก็เกิดความเชื่อถือกันนะครับ พอเกิดความเชื่อถือแล้วเนี่ยมันก็เกิดการแพร่กระจาย ข่าวที่ค่อนข้างจะไม่มีมูลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในทางวิชาการแล้วเนี่ย มันไม่มี reference นะครับ ไม่มีเอกสารอ้างอิงที่เป็นหลักเป็นแหล่งชัดเจนกว่านี้นะครับ ความความน่าเชื่อถือเนี่ยมันค่อนข้างไม่มีนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยนะครับ เห็นโพสต์นี้มาได้สักพักหนึ่งใช่ไหม ผมก็เลื่อนมาเจอโพสต์ของคุณสรยุทธ์นะครับ ก็คือเขาเนี่ยได้ได้โพสต์เกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของแพทย์นิติเวชนะครับ ว่าไอการเกิด white clot เนี่ยเป็นเรื่องที่ธรรมดามากครับในคนตายเนาะ ก็คือ ผมจะอธิบายให้เข้าใจแบบง่ายๆเลย มนุษย์เนี่ยก็คือมีลิ่มเลือดอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะลิ่มเลือดในมนุษย์เนี่ยปกติมันจะเป็นสีแดง แต่ ในคนตายเนี่ยนะครับลิ่มเลือดเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นสีขาวได้เนาะ โดยเฉพาะ คนที่มีการตายเป็นระยะเวลานานแล้วเนี่ยเสียชีวิตเป็นเวลานานแล้วเนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นของลิ่มเลือดขาวได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วทำไมลิ่มเลือดถึงเป็นสีขาว เลือดเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเห็นเลือดเป็นสีแดงใช่ปะเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นอิทธิพลของเม็ดเลือดแดงเนาะแต่ในเลือดของมนุษย์เนี่ย มันไม่ได้มีแต่เม็ดเลือดแดงไง เออแกเข้าใจใช่ไหมมันไม่ได้มีแต่เม็ดเลือดแดงมันมีเม็ดเลือดขาวมีเซลล์ภูมิคุ้มกันมีเกล็ดเลือดมีเม็ดเลือดแดงมีอย่างนู้นมีอย่างนี้อ่ะ ทีนี้ พอเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเกิดการตกตะกอนใช่ปะจากที่มันมีสีแดงเนี่ยพอมันตกตะกอนของเม็ดเลือด มันก็จะเกิดเป็นส่วนของแยกชั้นพลาสมาออกมา ไอการแยกชั้นของพลาสมานี่แหละนะครับที่ทำให้มันเกิดเป็นสีขาวขึ้น ก็เลยเป็นสาเหตุที่เกิดสิ่งที่เรียกว่า white clot ทีนี้คำถามต่อมาคือทำไมมันถึงมีรูปร่างเป็นอย่างนั้น ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าลิ่มเลือดเนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่มีคุณสมบัติกึ่งแข็งกึ่งเหลวเนาะ มันเลยขึ้นรูปร่างเป็นรูปทรงตามสิ่งที่มันบรรจุอยู่นะครับ ซึ่งสิ่งที่มันบรรจุอยู่ในที่นี้เนี่ยก็คือหลอดเลือด ลิ่มเลือดเนี่ยก็จะเลียนแบบตัวท่อมันนะครับ มันก็เลยมีลักษณะเหมือนกับหนวดปลาหมึกนั่นเอง อันนี้ก็คือสรุปแบบเข้าใจง่ายๆทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะอ่านเพิ่มนะครับ ก็ไปอ่านต่อได้ที่เพจคุณสรยุทธ์นะครับ ก็เขาก็เขียนอธิบายไว้หมดแล้วเนาะ อันนี้ผมแค่อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะคลายความตื่นตระหนกนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องก่อนนะครับ